ลิซ่า
ปิดให้แซด เอฟ ซี ลุ้น ลิซ่า Blackpink อัดโชว์แสดงเขาดาวในไทย บลิงชาวไทยออกอาการตื่นเต้นกันไม่น้อย หลังข่าวลือให้แซดว่า ลิซ่า Blackpink หรือลิซ่าลลิษามโนบาล ซึ่งได้เดินทางกลับประเทศไทยในช่วงนี้ ท่ามกลางความสงสัยของแฟนๆว่า สาวลิซ่าอาจมีตารางงานอีเวนต์สำคัญสำคัญรวมถึงต้องการใช้วันหยุดพักผ่อนกับครอบครัว ในช่วงเทศกาลปีใหม่ก็เป็นไปได้ ล่าสุดทั้งโลกออนไลน์ ต้องสั่นสะเทือนอีกครั้ง ภายหลังจากห้างดังได้ทำการเปิดตัวโปสเตอร์ list รายการ ซึ่งมีรายชื่อศิลปินที่จะร่วมแสดงในงานเขาดาวปีใหม่ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม โดยหนึ่งในโปสเตอร์ที่ถูกปล่อยออกมาระบุว่าสุดขีดเซอร์ไพรส์ศิลปินระดับโลก รู้พร้อมกันทั่วประเทศ ยี่สิบ ธันวาคมนี้ ซึ่งนี่ทำให้หลายๆ คนต่างพากันคาดเดาว่าศิลปินระดับโลกดังกล่าวจะใช่สาวลิซ่าหรือไม่ เนื่องจากกราฟิกของโปสเตอร์ที่ใช้ประกาศรายชื่อศิลปิน มีการใช้โทนสีดำและชมพู ซึ่งอาจสื่อถึง Blackpink อย่างไรก็ตามการเดินทางกลับไทยในครั้งนี้ของลิซ่า ถูกแฟนๆ คาดการณ์ว่าเธออาจเข้าร่วมอีเวนต์ใหญ่ๆ ถึง สอง งานแล้วด้วยกัน ทั้งการเปิดช็อป Celine ที่ศูนย์การค้าสยามพารากอน และงานเขาดาวเซ็นทรัลเวิลด์ สองพันยี่สิบสี่ นั่นเอง งานนี้ก็ต้องมาลุ้นเอาว่าจะเป็นไปตามที่หลายคนคาดเดาหรือไม่ แต่มั่นใจค่ะว่าถ้าสาวลิซ่าได้มาเซอร์ไพรส์จริงๆ งานนี้คนทั่วประเทศต่างฮือฮาและมานัดหมายกันที่นี่อย่างแน่นอนค่ะ เพื่อต้องการเห็นสาวลิซ่าและเป็นกำลังใจให้กับสาวลิซ่าตัวเป็นๆนั่นเองสำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า